วันนี้นะคะเราก็จะมา สุ่มไอตัวเนี้ย นี่นะคะเราจะเอาตัวแทนกวินนะนี่ เดี๋ยวซูมให้ดูนี่นะ เห็นไหมเนี่ยโอเค แล้วเราซื้อมาแบบเป็นปลาโลมาแล้วเราก็แกะไปแล้วด้วย นี่นะน้ำอยู่นี่ เดี๋ยวเราเอามานี่เป็นลูกแบบนี้นะ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงไกลแป๊บนึง ข้างในเป็นลูกแบบนี้นะ นี่ก็ลูกบอล เดี๋ยวเราต้อง มาแล้ว จึ๊บ เดี๋ยวเราต้องตัดอันนี้ออกก่อนนะเห็นไหมเพราะมันมีพลาสติกอยู่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ อ่ะลืมเอากรรไกรมาแล้ว วันนี้ที่ โอ้แกะไม่ได้ อืดจืด อื เดี๋ยวมองคง แผ่นดินแป๊บนึงนะทุกคน กำลังแกะ ไม่ก็ซึม ไม่มีเล็บ โอ้ ลูกหลาน ฉันจึงจะ ตรงนี้ กัน เมื่อนั้นแหละ ฉันดีสุขคืนมาจริงๆ เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดกล้องให้ดูนะ ชื่อแว็บทุกคนแกะได้แล้วกระดาษอยู่นี่ก็จะแกะได้นะเป็นชั่วโมง นี่นะจะใส่ลงไปเลย มาเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวให้ดูนะ แป๊บนะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง นี่นะ ใส่ลงไปแล้ว อุ้ยปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลยทุกคนดู น้ำก็ แบบนี้เลยเดี๋ยวเรา รอสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งแล้วก็มาดูกันอีกทีนะ